อัตราความเร็ว แต่ละคนมีอัตราเร็วในการย่างเท้าแตกต่างกัน บางคนถนัดที่จะซอยถี่อย่างรวดเร็ว บางคนถนัดที่จะย่างช้าเนิบนาบ อันนี้ขอให้ดูความรู้เท้าชัดเป็นหลัก จะเร็วหรือช้าไม่สำคัญ หัวใจสำคัญคือการเดินต้องไม่ล้มผัสสะเท้ากระทบ การซอยเท้าเร็วนั้นมีประโยชน์อยู่ คือถ้าตั้งจิตตั้งไว้พร้อมรู้ดีแล้ว ก็ให้สัมผัสที่เท้ากระทบถี่ๆเป็นตัวเรียกความรู้ เรียกสติเราไปจ่ออยู่เองอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะธรรมชาติของจิตนั้นจะเข้ารู้ผัสสะกระทบเป็นจุดๆ เป็นครั้งๆ คล้ายเอาปากกาไปแต้มจุดบนกระดาษทีนึง รู้แบบเดียวกันหลายครั้ง ก็เหมือนแต้มจุดบนกระดาษหลายที หากเรียงจุดต่างๆไว้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเห็นเป็นเส้นตรงได้มากขึ้นเพียงนั้น ปัญหาที่มักเกิดขึ้นในคนเดินจงกรมเร็วเกินไปก็คือสติไวไม่ทันเท้ากระทบ เดินไปแล้วมีแต่อาการก้าวเร็ว แต่ไม่มีสติรู้เท้าอยู่เสมอ จิตเตลิดออกนอกกลายเป็นความฟุ้งซ่านไปหมด ยังผลให้การตั้งสติเป็นไปแบบบังคับใจให้รู้เท้า หรือรู้อาการเดิน ซึ่งก็กลายเป็นสภาพรู้แบบแข็งทื่อหรือกระทั่งกระด้าง ขาดความนิ่มนวล ทำแล้วไม่เกิดปิติ ทำแล้วไม่เกิดความรู้ทั่วพร้อมเข้ามา ในทางกลับกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นในในคนเดินจงกรมช้าเกินไปคือ ทำให้เกิดความเฉยชา หรือถ้าหากเพียรพยายามรู้ให้ต่อเนื่อง ก็เป็นการเพ่งเล็งเกินกำลัง จิตพยายามยึดกิริยาขยับของเท้าอย่างเหนียวแน่น เป็นการสั่งสมความโลภที่จะมีสติเท่าทันโดยไม่รู้ตัว ขอให้สังเกตว่ายิ่งเราตั้งใจเพ่ง จะรู้อาการเคลื่อนไหว ช้าๆ ให้ได้มากเพียงใด จะจะยิ่งพอกพูนความอยากเอาสงบอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ไม่ผ่องใส ไม่เบิกบาน ไม่นิ่มนวล ยิ่งขึ้นเพียงนั้น หากจิตสั่งสมนิสัยการภาวนาชนิดนี้จากการเดินจงกรมช้า เมื่อหันไปกำหนดกาย เวทนา จิต ธรรมส่วนใดก็จะเป็นการเพ่งเข้าไปอย่างไม่รู้สึกตัวเสมอ ยิ่งถ้าใครขยันมาก ผลที่เกิดขึ้นเป็นปกติเกือบทุกรายคือความเครียดสะสม ซึ่งเกิดจากการเอาสติธรรมดาไปใช้งานต่อเนื่องหนักหน่วงเกินไป ยิ่งทำมากก็จะยิ่งเครียดมาก แล้วก็เริ่มมีอาการทางประสาทแบบอ่อนๆ เช่นเส้นกระตุกเป็นระยะ ทางออกที่ดีในเรื่องนี้คือหัดเดินแบบปรับอัตราเร็วในการซอยเท้าจางตามจังหวะของสติ ไม่ใช่ตามจังหวะของความอยาก หากรู้ตัวว่ากำลังสติยังอ่อนก็ควรย่าง ย่างเท้าหรืออัตราเร็วที่เป็นธรรมชาติพอดีกับสติขณะนั้นคือกระทบถี่พอจะเรียกความรู้สึกมาจ่อที่เท้าเอง และเมื่อเห็นว่าจิตมีกำลังสติพอสมควร ก็ควรลดระดับลงมาเดินแบบทอดน่องเนิบนาบตามอัตราเร็วที่เราใช้เดินเล่นชมสวน ขอให้สังเกตว่าตอนเราเดินเล่นนอกทางจงกรมอ่ะเราเดินจังหวะใดแล้วเกิดความรู้สึกสบายๆก็ให้จำจังหวะนั้นไว้ใช้ องค์ประกอบปลีกย่อยในการรักษาความพร้อมรู้ มาดูส่วนอื่นของกายที่เกี่ยวข้องกับจงกรมเช่นแขนมือศีรษะและสายตาแม้ว่าอวัยวะเหล่านี้ไม่ได้มีส่วนช่วยเดินแต่ก็มีผลโดยตรงต่อสติรู้จงกรม ต่ออย่างเช่นแขนและมือนั้น หากทดลองแกว่งแขนตามปกติหรือปล่อยตกข้างตัวไว้เฉยๆจะพบว่าปรุงจิตไม่ให้ปักแน่วอยู่กับการรู้อิริยาบถโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นที่สติยังอ่อนจิตยังจิตยังทะยานอยากไปในเรื่องชวนฟุ้งซ่านต่างๆเราจึงควรเก็บมือไว้ให้นิ่งแล้วไม่ เนื่องจาก มือที่แกว่งหรือกระทบมักดึงความสนใจเราไปจากอาการเดินผู้ปฏิบัตินิยมเอามือไพล่หลังหรือไม่ก็เอามือซ้อนไว้ที่เหนือท้ายทอยแล้วแต่ความถนัดอย่างไรก็เก็บระยางของกายไม่ให้กวัดแกว่งเกะกะและกวนสติได้เหมือนกัน สำหรับการกำหนดสายตาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจเลือกได้ตามอัธยาศัยบางคนถนัดก้มหน้ากำหนดตาไว้ห่างไประยะหนึ่งซึ่งถ้าหากรักษาสติไว้ได้ดีก็นับว่าเหมาะแต่ส่วนใหญ่เมื่อก้มหน้าแล้วจิตจะลงต่ำตามสายตาเป็นอาการครุ่นคิดอยู่ในที สติจะคับแคบแบบคนไม่เปิดใจให้กว้างคอที่โน้มน้อยน้อยอาจปวดหรือเกร็งเป็นอุปสรรคกับการทรงตัวจิตมั่นรู้อย่างผ่องใสได้เหมือนกัน ถ้าหากเงยหน้าคอตั้งตรงทอดตาตรงแต่ไม่เพ่งเล็งไปจับวัตถุเบื้องหน้า จิตจะเปิดกว้างกว่าก้มหน้า แต่ก็มีผลข้างเคียงเช่นสายตาจะปะเข้ากับสิ่งล่อให้เบนความสนใจไปหาได้มากกว่าก้มหากตรงนี้หากทรงสติมาดีจากส่วนของอานาปานบัพพะปัญหาก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะจิตจะมีกำลังมากพอสำหรับการโฟกัส เฉพาะสิ่งที่ต้องการได้นานขึ้น ถูกดึงความสนใจไปจับสิ่งอื่นยากขึ้นทางที่ดีคือสำรวจรู้ให้ทั่วว่าทั้งหัวทั้งคอทั้งหลังทั้งขาไม่มีส่วนใดเลยที่เกร็งทุกส่วนจะผ่อนคลายหมดส่วนไหนเริ่มเกร็งขึ้นมาก็รู้ที่ตรงนั้น และอาศัย ความรู้อย่างนิ่มนวลนั้นเองเป็นตัวคลายความเครียดจะพบเองว่าวางลักษณะการเดินไว้อย่างไรจึงจะถูกส่วนที่สุดเท้าซึ่งมีส่วนสำคัญสูงสุดก็เช่นกันควรรู้เท้ากระทบเป็นหลักขณะเดียวกันก็ต้องสังเกตว่าเท้ามีความเกร็งหรือเปล่า ถ้าหากว่าเดินทั้งเท้าเกร็งจะพบว่าใจเราพลอยรู้สึกแข็งๆตามไปด้วย ตรงข้ามหากเท้าอ่อนหยุ่นยิ่งเดินก็จะยิ่งมีความรู้สึกภายในที่นิ่มนวลกับทั้งเห็นว่าฝ่าเท้าเป็นเครื่องส่งผัสสะที่ชัดเจนเป็นธรรมชาติยิ่งยิ่งขึ้นนอกจากนั้น การเดินเท้าเปล่าหรือการใส่รองเท้าเพื่อจงกรมบนทางเดินก็เป็นเรื่องปลีกย่อยเล็กน้อยแต่มีผลใหญ่กับหลายคนเช่นกันขอให้สังเกตดูเป็นหลักว่าอย่างไรเรามีสติรู้สึกถึงสัมผัสกระทบได้ดีก็ให้ถือเอาตรงนั้นเป็นเกณฑ์เหมาะเฉพาะตน บางคนเท้าบางบางคน เดินเท้าเปล่าแล้วระคายง่ายถูกหินบาดเล็กๆน้อยๆก็สติไม่อยู่กับตัวพะวงแต่จะหลบหินเช่นนี้ก็ควรใส่รองเท้าแต่บางคนรู้สึกดีที่ได้เหยียบดินรับสัมผัสชัดเจนด้วยปราศจากปัญหาระคายเคืองใดๆเช่นนี้ ก็ควรเดินเท้าเปล่าข้อสังเกตทำนองนี้จะช่วยให้เข้าใจชัดเจนขึ้นด้วยว่าเราเดินกันเพื่อเอาสติเอาความรู้ชัดไม่ใช่เพื่อเอาการกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวใดๆ